หายโยสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม LINE rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมเนาะโอเคก็สวัสดีวันสงกรานต์เพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะอ่าช่วงวันหยุดยาวแบบนี้นะครับผมนะไปเที่ยวเล่นน้ำกันแบบนี้นะฮะก็ขอให้เล่นอย่างระมัดระวังกันละกันนะฮะเพราะว่ารถมันเยอะอะไรแบบนี้นะฮะอ่าช่วงที่อ่าเป็นงานเทศกาลอะไรแบบนี้นะครับผมนะส่วนใครที่อ่าไม่ได้ไปเล่นน้ำอยู่ข้างนอกบ้านหรือไปสถานที่มันท่องเที่ยวอะไรแบบนี้เที่ยวนะครับผมที่แบบอ่ามีจัดงานให้เล่นน้ำอะไรแบบนี้นะฮะเออไม่ได้ไปอยู่บ้านอะไรอย่างนี้ก็ อ่ะเข้ามาที่เกม LINE rangers ดีกว่านะฮะแล้วก็มาสุ่มกาชาดีกว่านะฮะอ่ะมาดูดิว่าจะได้ตัวใหม่มาเพิ่มเติมบ้างหรือเปล่าสำหรับ collabo รอบนี้เดือนนี้เนาะ <laughs> สำหรับคนที่ไม่ได้เล่นนะฮะ <laughs> เอ้ยไม่ใช่อ่าไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนนะครับผมช่วงวันหยุดยาวอะไรแบบนี้นะฮะ <laughs> ซึ่งผมก็น่าจะไปเล่นอยู่บ้างนะครับผมแล้วก็อ่าน่าจะไปทำงานนะเพราะว่าผมไม่ได้หยุดนะครับผมมันเป็นเอ่อ <laughs> มันจำเป็นต้องได้ไปอะ <laughs> นะครับผมไม่ไปมันไม่ได้นะครับผมนะงานพวกผมนะครับก็อ่าจะได้เห็นคลิปอ่าน้อยลงนะครับผมช่วงอ่ากลางเดือนช่วงตั้งแต่นี่แหละเริ่มวันสงกรานต์เสร็จแล้วก็ ไปเกือบๆถึงแบบสิ้นเดือนนะครับผมถึงจะเอ่อค่อยๆมีคลิปลงนะฮะ อันนี้ก็มาแจ้งกันแจ้งก่อนแจ้งกันก่อนเนาะโอเคนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะโอเคสำหรับเรื่องของสงกรานต์ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมนะก็ตามนั้นเลยนะเล่นอย่างระมัดระวังแล้วกันนะเดี๋ยวจะเป็นเป็นไข้เป็นหวัดลมแดดอะไรแบบนี้นะครับผมนะระมัดระวังด้วยละกันสำหรับคนที่ไปเที่ยวข้างนอกเนาะ สำหรับคนอยู่บ้านจัดไปครับผมกาชานะโอเค อ่ะวันนี้นะครับผมนะถือว่ารอบเนี้ย อ่า ในส่วนของอ่าตารางล็อกอินพิเศษก็มีให้อยู่ด้วยนะครับผมนะมีอ่าในส่วนของขนนกเนาะ อ่าแล้วก็ขนนกพิเศษให้ด้วยนะครับผมสิบ สิบอันเลยนะครับผมแล้วก็ตั๋วกาชาทั้งหมดห้าใบนะครับผมแล้วก็ มีกระป๋อง อี เอ็กซ์ พี แล้วก็แจกกบ อ่าแปดดาว ultra ให้ด้วยนะครับผมหนึ่งตัวนะก็โอเค <laughs> ตัวเกมแจกได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ไปนะฮะก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ดีกว่าไม่แจกเนาะ นะครับผมส่วนห้าใบนี้ก็อาจจะเปลี่ยนเป็น ranger ตัวเก่งตัวโหดก็ได้นะครับผมนะเพื่อนๆอ่า อย่าลืมเข้ามากดรับตารางล็อกอิน อ่าพิเศษด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับอ่า collabo รอบนี้เดือนนี้นะครับผมนะ collabo เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพซีซั่นสองเนาะ โอเคส่วน stage วิ่งอ่ะผมวิ่งอะไรเสร็จจบเรียบร้อยแล้วเนาะคืออ่าพูดอ่าสักหน่อยแล้วกันเนาะเรื่องของ stage วิ่งนะฮะ stage วิ่งเนี่ยก็อ่า รอบนี้ค่อนข้างที่จะวิ่งวิ่งกันแบบบ้าระห่ำมากเลยอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูสักหน่อยดิ ว่าสุดท้ายมันจบอยู่ที่ประมาณไหนนะฮะ สำหรับ คะแนนนะฮะเออ นี่นะครับผม นี่นี่นี่ อันดับ อันดับหนึ่งนะ อ่ะ ดูดิ เนี่ยก็ โอ้โห คือวิ่งเยอะมาก <laughs> วิ่งเยอะโคตรๆเลย สามร้อยล้าน นะ top สิบ ประมาณนี้เลย สองร้อยล้าน โอ้โห แล้วดูครับผม อ่า top ห้าสิบ โอ้โห ก็ยังร้อยล้านน่ะ คือวิ่งกันเยอะมาก รอบเนี้ย นะครับผม เยอะจริง นะฮะ ส่วนมาดู top ร้อยนะครับผม ก็ยังร้อย ร้อยล้านอยู่นะครับผม เออ มาถึงแบบแถวๆตรงนี้นะ เออ นี่นี่ ถึงจะแบบว่า เริ่มจะเป็น แปดสิบห้า ล้าน เก้าสิบ ล้านแบบนี้นะครับผม แต่ยังไง top ร้อยแถวๆเนี้ย ก็ยังร้อยล้านอยู่ดีนะครับผม โอ้โห คือเยอะจริงนะฮะ เยอะแบบเยอะเยอะแบบเยอะโคตรๆเลยนะครับผม แบบใครที่แบบเออไม่ไหวจริง ranger ไม่ไหวจริง คนนกไม่พออะไรเงี้ย คือ <laughs> รอบนี้น่าจะพลาดกันเยอะเลยสำหรับใครที่วิ่งนะครับผมสายฟรี แต่ว่าคนที่เป็นสายสายเติมก็ก็คงจะต้องสู้แหละนะ ใช่ไหม <laughs> ถ้าได้วิ่งแล้วนะครับผม ส่วนผมก็ ไอ ดี หลักนะ อ่ะ ให้ดูดีกว่านะ ขนนกของผม เยอะจริงนะฮะ อ่ะ ก็ประมาณ แสนห้าแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวจะพยายามเก็บให้ถึงประมาณสัก อ่า สามแสน สี่แสนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะ ให้มันแบบว่ามั่นใจไปเลยนะครับผม ว่าจะแบบถ้าวิ่งจริงก็คือวิ่งได้อะไรแบบนี้แน่นอนนะสำหรับเกียร์ แล้วผมจะไม่วิ่งแบบรอบแบบนี้ด้วยนะ <laughs> คืออะไรอ่ะ โคตรเยอะ วิ่งแบบโคตรเยอะเลยให้ตายสิแบบ อือหือ ไม่รับไม่ได้จริง <laughs> คือผมน่าจะสู้ไม่ไหวอะไรแบบนี้นะฮะ โอเค รับตัวกาชาดีกว่านะ ผมได้รอบนี้ผมได้แค่เก้าตัวกาชาเองนะ ดูดิ ขนาดแบบวิ่งแค่เล่นๆต่ำๆอะไรเงี้ย ยังได้แค่เก้าเองนะ คน อ่า ตัวกาชา ที่จริงมันต้องได้ถึงสิบนั่นแหละ อ่า แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เอาผมรับหมดแล้วเหรอ ตัวกาชา น่าจะรับหมดแล้ว โอเค มา เดี๋ยวไปเปิดกาชาหารูเดียสกันต่อเลยดีกว่านะครับผม เพราะว่า อ่า ตู้เพิ่มโอกาสมันยังมีอยู่นะ อ่า นี่นะครับผม รูเดียส แล้วก็ฟิส ส่วนอันนี้เป็นตู้ใหม่นะ สำหรับวันนี้นะครับผม มาของตัว ซิลฟี่นะฮะ กับตัวของนานาโฮชินะฮะ โอเคนะครับผม มา เดี๋ยวเรามาเปิดตู้นี้ดีกว่านะครับผม เผื่อแบบว่ามันจะได้ อ่า ตัวของรูเดียสนะครับผม ถ้าฟิตก็เอาเป็นตัวล่างปกติมานะฮะ <laughs> ผมก็จะได้อีกห้า ruby อยู่นะครับผม มาจัดไปเลยฮะ เปิดด้วยที่ ruby เอ้ย เปิดด้วยที่ใช้ตัวกระชากอย่างเดียวเลยนะ ไอ ดี หลักของผม จัดไปฮะ ปุ๊บ อื้อหือ ไม่ออกนะ ห้าใบแรก อ่า ผมจะเปิดแบบว่าตัวกาชาหมดเลยแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวค่อยไปหาเพิ่มเติมอีกทีก็แล้วกันนะ เออ เก็บแบบว่าแบบยาวแล้ว สำหรับรอบนี้คือเปิดรอบสุดท้ายแล้วเนาะ นะครับผม สำหรับ ไอ ดี หลักนะฮะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวใช้สูตรสักหน่อยแล้วกันนะ มันไม่ได้ว่ะ อ่ะ ลองใช้สูตรที่ เพื่อนคนหนึ่งแนะนำนะฮะ อ่ะ กดอันนี้ออกสองรอบนะครับผม นะ รอบที่สอง โอเค กดเข้ามารอบที่สาม ปึ๊บ แล้วก็กด อ่า ตัวของ อ่า รูเดียส สองครั้งใช่ไหม ฟิส สองครั้งนะครับผม ที่จริงทำอันไหนก่อนมันก็ไม่ต่างกันหรอก แล้วก็กดในส่วนของ อ่า ยกเลิก สิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็กดไปเลย ดูดิ จะออกไหม รูเดียส อยากได้รูเดียสจริงๆนะ ไอ ดี หลักคือ มันต้องได้อะเพราะว่าอยากจะเอามาใช้คู่กันกับรูเดียส อ่า ภาคแรกนะครับผม โอ้โห ไม่เอาสิ ไม่เอาซานเชสดิ โอเค เอาตัว รูเดียสมา ไม่เอารูเดียสก็เอานานาโฮชิก็ได้ อ่า พวกตัวลวงอะไรเงี้ย เอามาหน่อย ที่จริงผมก็มีตัวของ ลิเนียแล้วนะ เออ ที่จริงกะว่าจะเล่น อ่า เวลร้อยสี่สิบให้ดูอยู่ แต่ว่า โอ้โห มันเล่นยากจริง ผมก็เลยว่า เออ ไม่ทำดีกว่านะ คือถ้าจะเล่นจริงๆ มันต้องปั้นเป็น max อะ เลเวล max มันถึงจะแบบน่าดูน่าสนใจ แต่อันนี้เวล เวลร้อยสี่สิบมันเล่นยังไง มันก็เล่นไม่ได้จริงๆ ผมลองเล่นดูแล้ว ทดสอบดูแล้ว มันไม่ไหวจริงๆ เออ ถ้าจะเอามาก็เหมือนแบบเอามาประดับ ตกแต่งเพื่อแบบเป็นลูกรักของเราเฉยๆนะ โอ้โห อะไรเนี่ย ไม่ออกให้เลยเหรอ รูเดียส ไม่นะ ที่จริงก็อยากเปิดด้วยรูบี้อยู่นะ แต่ว่าอยากจะเก็บไว้ยาวๆแล้ว เพราะว่าอยากจะพัฒนาทีมโดยที่แบบว่าเปิดหาเกียร์แล้วนะครับผม พวกเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนอะไรแบบนี้นะครับผมนะ หรือไม่ก็พวกเกียร์ อ่า ป้องกันนะครับผม โหดๆตึงๆอะไรแบบนี้นะครับผมนะ โอ้โห สุดท้ายไม่ออกนะ รูเดียส น่าเสียดายเสียใจมาก นะครับผม เดี๋ยวถ้ามัน อ่า อะไรยังไงอยากจะโดนอยากจะเปิดหาจริงๆเดี๋ยวผมค่อยลุยแล้วกันหลังไมค์นะฮะสำหรับ ไอ ดี หลักนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อที่ ไอ ดี สอง เลยดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวในคลิปนี้ อ่ะ บอกเลยแล้วกันนะว่าเดี๋ยวจะเปิดทั้งหมดสาม ไอ ดี แล้วกันนะฮะ เพราะว่า อยากจะได้จริงๆนะครับผม อืม โอเค ตารางลุยพิเศษก็ อ่ะ อย่าลืมกดเข้ามารับด้วยเนาะ โอเค ดูดีว่า ไอ ดี สอง ผมจะออกบ้างหรือเปล่า เพราะว่ารอบก่อนนะ รอบแรกผมเปิด ผมมาเปิดแล้วมันยังไม่ได้เลยนะ เออ ยังไม่ได้สักตัวเลยอ่ะ ไม่อยากจะเกลือรอบนี้ได้ไหมเฮ้ย ได้มาเพิ่มหนึ่งตัวกาชา เผื่อเป็นการ เปิดดวงที่ดีก็ได้ มันไม่ ไม่มีแล้ว ผมรับหมดแล้ว โอเค ส่วนตรงนี้ อ่า Ranger Pass ตรงนี้ผมยังไม่รับ โอเค จัดไป อ่ะ เพิ่มมาห้าตัว เป็นหก ไอ้นั่นเนาะหนึ่ง โอเค น่าจะพอได้อยู่หรอมั้งอ่าตัวกระชากเยอะแล้ว น่าจะไหวแหละนะครับผม ขอรูเดียสนะครับผม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดรูบี้ทำไม <laughs> คือสอง ไอ ดี นะ ไอ ดี หลักกับ ไอ ดี สอง ผมจะเก็บรูบี้ไว้แล้วนะครับผม ที่จริง ไอ ดี นี้มันต้องสมควรที่จะหา ranger นะ แต่ว่า อ่า ผมว่าไม่หาก็ได้ พัฒนาทีมโดยที่ใช้ อ่า เกียร์เป็นหลักก็ได้นะครับผม ไอ ดี นี้ลองเล่นดู น่าจะไหวละมั้งนะครับผม เพราะว่าก็มีตัวพวกแสงมืดตัวเก่งๆอยู่ อย่างเช่นบาล็อกอะไรแบบนี้ผมก็ปั้นในส่วนของร่างเก้าดาวเก้าดาว max แล้วเรียบร้อยนะครับผม ไอ ดี เนี้ยแต่ก็มี skill โจมตีโดนแน่นอนด้วยนะครับผมหนึ่งชิ้นแล้วก็ใช้ได้ดีไม่ใช่หนึ่งชิ้นนี่สองชิ้นหรือเปล่า ถ้าจะไม่ผิดนะ เออ นั่นแหละก็มันก็พอได้อยู่แหละนะครับผมโอเคอยู่ ก็ก็น่าจะเก่งอยู่แหละ <laughs> นะครับผม <laughs> คือมันก็ยืนหลีกได้นะครับผม ถ้าจะเล่นดันหลีกอะไรจริงๆก็จบสูงๆได้อยู่นะครับผมประมาณเพชรอ่าสองอะไรแบบนี้นะครับผมเพชรสองเพชรสามแต่ผมไม่ค่อยได้เล่น <laughs> นี่สิประเด็น <laughs> ก็เลยได้จบแค่ทองหนึ่งนะครับผม โอเคลุยต่อฮะ ไอ ดี สองจะไม่ออกจริงเหรอรูเดียส มาที่เธอ เฮ้ยวันสงกรานต์แล้วนะ สงกรานต์ทั้งทีก็ต้องดวงดีบ้าง โอ้โห ช่วงวันหยุดยาวเนี่ยก็จะไม่ได้ปั้น ranger เลยใช่ไหม <laughs> โอ้อะไรเนี่ย ผมน่าจะแบบเปิดตอนไม่ออกหรือเปล่าเนี่ย เออ ผมก็ว่างตอนนี้ด้วยสิ เออ ที่จริงก็อยากจะเปิดพร้อมกับเพื่อนๆทุกคนเนาะ <laughs> แต่มันก็นั่นแหละนะ ไม่ทันนะครับผมมัน อ่า เวลาไม่ตรงกันนะครับผมประมาณนี้ ฮึบ โอ้โห รอบสุดท้ายจัดไป มาสักทีเถอะรูเดียส ขอสักตัวหนึ่งก็ได้ ไม่ก็ฟิส ขอร้อง จัดมาให้หน่อย อึ๊บ โอ้โห โอ้ย เกลือแล้วไง เอาแล้วไง ไอดีสองผมไม่นะ โอเค โอเค ได้แค่นี้ก็แค่นี้นะครับผมนะ ก็ไม่เป็นไร <laughs> ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับผมนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดต่อ ไอ ดี ที่สาม ไอ ดี สุดท้ายของคลิปนี้ดีกว่านะฮะ โอ้จะไม่ได้เฮจริงหรอเนี่ย ในคลิปเนี้ย เออ มาสักทีเถอะนะ ขอร้องรูเดียส ไม่ก็ตัวของซิลฟี่ มาสักทีเถอะ มันอุตส่าห์เพิ่มแบบว่าโอกาสทั้งทีนะ เออ ไอ้ตายสิทำไมผมแบบว่าไม่ค่อยดวงดีมากเท่าไหร่เนาะ ตั้งแต่แบบรอบไหนๆแล้วล่ะเนาะ แบบมาเปิดแบบตอน stage วิ่งจบปุ๊บแทนที่จะได้อะไรแบบนี้ แต่หลังๆมาผมว่ามันไม่ค่อยจะได้แล้วอะ <laughs> เพื่อนๆได้ง่ายหรือเปล่าหรืออะไรยังไงอ่ะก็คอมเมนต์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะเพื่อนๆ เอออ่ะส่วนเพื่อนๆคนไหนนะอยากจะถามอะไรผมนะ อยากจะให้ผมแนะนำอะไรก็อ่ะคอมเมนต์อ่ะขอกันมาได้นะครับผมบอกกันได้นะฮะว่าอยากให้ทำอะไรนะฮะครับผม โอเคนะฮะสำหรับใครที่อ่าดูมาถึงขนาดนี้นะครับผมนะ <laughs> โอเคอ่ะตอนน้องลินก็รับไปเรียบร้อยแล้วโอเคจัดไป โอเค ไอดีนี้ก็ได้ตัวสองตัวของฟิตมาแล้วนะครับผมขาดแค่รูเดียสนะอ่าไม่ใช่รูเดียสตัวนี้นะครับผม เป็นรูเดียสร่างซีซั่นสองเนาะ ก็ยังไม่ได้อยู่นะครับผมก็โอ้ยมาที่เธอนะ อยากได้จริงๆ เอออยากจะพัฒนาทีมแล้ว ไอดีนี้ก็พัฒนาทีมอยู่ที่การเปิดหา ranger ก็ได้นะ ส่วนเกียร์ก็เป็นรองได้อยู่นะครับผม เออที่หรือว่าจะเอาเกียร์เลยก็ได้นะครับผมเน้นๆเกียร์ก็ได้ เพราะว่าตัว ranger ก็เริ่มจะแข็งแกร่งเริ่มจะโหดแล้วแหละนะครับผมไอตัวนี้ผมก็กะว่าจะทำในส่วนของตัวเนี้ยเก้าดาวอยู่ แต่ก็ เอ่อมันยังทำไม่ได้นะเออก็น่าเสียดายเหมือนกันเพราะว่ามันขาดอยู่ประมาณเก้าอันนะ ไอเนี้ยก็เลย อ่าต้องฟาร์มไปก่อนนะครับผมวันอาทิตย์นะ <laughs> ซึ่งอาทิตย์ก่อนผมฟาร์มไปแล้วมันไม่ออกไม่ออกสักรอบสักด่านเลย โคตรแย่เลยตอนนู้น <laughs> คืออย่างน้อยได้มาสักเอ่อห้าชิ้นผมก็ดีใจแล้ว มันอย่างน้อยก็อาทิตย์หน้าก็คือน่าจะได้ชัวร์แล้วล่ะสำหรับการปั้นในสองบาร์อนุบิสแม็กนะครับผมเพราะว่าผมมีกบเก้าดาวแล้วเนาะอีกหนึ่งตัวนะฮะโอเค มาสุ่มเลยดีกว่านะครับผมไม่พูดมากทำเพลงแล้วโอ้โหตัวกาชาเยอะเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตแบ่ง สักหน่อยแล้วกันนะเหลือไว้สักยี่สิบตัวกาชาไม่ก็สิบแล้วกันนะเพราะว่าอยากจะเก็บให้ไว้ให้ไว้แบบว่าเยอะๆเอาไว้แบบเปิดแสงมืดเดือนหน้าแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเดือนหน้ามีในส่วนของตัวแสงมืดใหม่รอเราอยู่นะครับผมแล้วก็แสงมืดเก่ามีให้ด้วยช่วงกลางเดือนนะครับผมนะถ้าจำไม่ผิดเนาะ ก็เดี๋ยวรอตัวนู้นดีกว่านะว่ามันจะเปิดได้หรือเปล่านะครับผมผมก็จะเน้นเก็บตัวกาชาไว้เยอะเยอะเยอะๆเท่าไหร่ก็ได้ยิ่งดีนะครับผม <laughs> ตอนนี้ก็เดี๋ยวเปิดกาชาสักนิดนึงนะครับผมหย่อนเปิดสักนิดนึงเนาะเผื่อมันจะได้ในส่วนของตัวรูเดียสมา อ่าครอบครองนะครับผมไอดีเนี้ยขาดแค่รูเดียสนะครับผมอ่าตัวของฟิตได้มาแล้ว <laughs> ก็เลยแบบขอในส่วนของตัวรูเดียสมาให้หน่อยนะ จัดมาให้หน่อย ไอ ดี สามขอเกิดบ้างปุ๊บโอ้โหเขียวๆมันกันแต่ยังไม่ออก จัดไปครับผม รูเดียสรูเดียส มาสักทีเธอขอร้อง วันสงกรานต์แล้วหยุดยาวแล้วปุ๊บอ่ะเฮ้อใครไม่มีอะไรดูก็มาดูผมได้นะครับผมนะก็หวังว่าเพื่อนๆจะเห็นผมเป็นหนึ่งในนั้นละกันเนาะมาอ่าดูผมบ้างนะครับผมเนาะ โอเค ปุ๊บได้แชมเปญนะฮะอ่ะ ถ้าได้เป็นร่างอัลตร้าอะไรแบบนี้นะครับผมผมก็จะเก็บ ไว้เอาไว้ทำพีร้อยเอาไว้ตะเอาไว้แบบตีบวกแม็กนะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวเก็บไว้สักหน่อยดีกว่าฮะ <laughs> ไม่เป็นไรฮะอันได้มาก็โอเค ถ้าตัวแบบนี้แต่ถ้าได้พวกตัว <laughs> เจ็ดดาวนี่สิให้ตายสิมันไม่ไหวนะเออ รูเดียส โอ้ย เริ่มจะหวั่นไหวแล้วเสียง <laughs> ไม่เอานี่อย่าเกลือ ขอกดเลยแล้วกันปุ๊บ โอ้โห สมชายเป็นไงล่ะเย็ดเค เออ หรือว่าจะใช้สูตรอีกรอบนึง รูเดียส โอ้โห ลองใช้สูตรดูดีกว่าเนาะ โอเค จัดไป อ่ะ ผมจะลองทำดูแล้วกัน อ่ะ กดเข้ามาหนึ่ง ให้ตายสิ <laughs> ทำไมไม่ได้วะ เออ ตอนเข้าเกมมันก็ได้ อ่า พวก อ่า รูเดียส ร่างเก้าดาวอะไรแบบนี้อยู่นะ แต่ว่าทำไมมันไม่ได้สักทีปะ ก็งงอยู่เหมือนกันนะฮะ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง นะครับผม แล้วก็กด หนึ่ง สอง แล้วก็ ก็ไปเลย อ่า ดูดิได้หรือเปล่า ถ้าได้คือสูตรนี้ได้ผลแน่นอน ชัวร์ ใช่ไหม เออ หรือเพื่อนๆคนไหนมีสูตรแบบนอกเหนือมากกว่านี้ ก็คอมเมนต์มาแนะนำกันบ้างหน่อย โอ้โห ได้ตัวนี้ <laughs> ร่าง ultra อ่ะก็เก็บไว้นะ เออ ถ้าเป็นร่าง ultra ผมเก็บไว้ ถ้าเป็นร่างแปดดาวธรรมดาผมไม่ค่อยอยากจะเก็บเท่าไหร่นะ ส่วนมากผมจะเอาไปอัพ อ่า ทิ้งมากกว่านะครับผม อัพเกรดพวกตัว ranger เอ่อ ทำเก้าดาวอะไรแบบนี้นะครับผมนะ เฮ้ย เออ อ๋อ ก็ว่าอยู่ตัวอะไร <laughs> เป็นตัวไอ้บ้าวไอ้เดือนที่แล้วอ่ะ ซูเปอร์ไอดอล โอ้ ว่าอยู่ว่าตัวอะไรวะ ไม่เคยเห็น <laughs> เออ เดือนหน้า ไอเดือนที่แล้ว ไม่ใช่เดือนหน้านะ เดือนที่แล้วผมเปิด ผมเปิดไม่ได้สักทีนะ เปิด ก็เปิดเยอะอยู่นะ เปิดแบบ ตอนมันมาแรกๆอ่ะ โอ้ สุดท้ายมันไม่ออก เออ มันออกมาออกเดือนนี้เฉยเลย โอเค ออกมาก็ถือว่าดีนะ ส่วนโคนี่ผมก็ได้แล้วด้วยนะครับผม เดี๋ยวลองมาเล่นดูสักเล็กสักน้อยดูแล้วกันนะ สำหรับตัวของพวกแบบนี้นะครับผม ว่ามันจะใช้งานได้ดีหรือเปล่า <laughs> น่าจะไม่ดีเท่าไหร่ มันก็น่าจะพอใช้แหละนะครับผมนะ พวกตัว ranger ปกตินะครับผม อ่ะ รูเดียส รูเดียส พวกตัวแบบนี้สุด อ่า ออกมาแล้วก็น่าจะออกมาหรือเปล่า เออ พวกตัวที่เราไม่เคยได้ปุ๊บ โอ้โห ลูกบินลูกโป่งมันเลย ไม่เอาลูกโป่งได้ไหม อ่า คลิปนี้ก็ยาวหน่อยนะครับผมนะ ก็ อ่า ไม่เป็นไรนะครับผมนะ เผื่อเพื่อนๆแบบอยากจะคุย อยากจะเห็น อยากจะเจอผมนานเนาะ เออ เพราะว่า อ่า นอกเหนือจากคลิปนี้แล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปแล้วนะครับผม เพราะว่าไปลุยงานต่อนั่นเองนะครับผม <laughs> ก็สำหรับใครที่แบบอยู่บ้านเนาะ ก็เอาไว้แบบให้เพื่อนๆดูไม่หายเหงาไม่หาย อ่า คิดถึงกันนะครับผม <laughs> ไม่ ไม่ใช่หรอก ผมน่าจะแบบ <laughs> ไม่อยากให้ลืมกันมากกว่า <laughs> ประมาณนี้นะฮะ โอเค รอบสุดท้าย จัดไปครับผม ปึ๊บ โอ้โห ไม่ได้ โธ่เอ๋ย อ่ะไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผมนะก็ต้องอ่าสู้ต่อไปกันแล้วกันเนาะอ่ะส่วนอ่าถ้าได้ตัวกระทั่งมาเพิ่มเติมอะไรเล็กๆน้อยๆเนาะเดี๋ยว ถ้าอยากจะเปิดลุ้นหาดูอีกทีก็เดี๋ยวไว้หลังไมค์แล้วกันนะในส่วนของในแต่ละ ไอ ดี นะครับผมที่เราเปิดในส่วนของคลิปนี้ไปแล้วเนาะโอเคนะครับผมนะ <laughs> โอ้ยตายสิทำไมไม่ออกวะมันก็จะได้เฮสักหน่อยนะสำหรับคลิปเนี้ยเอออะในเมื่อมันไม่ได้เฮก็ไม่เป็นไรละกันนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะอ่ะสำหรับวันสงกรานต์นี้นะก็หวังว่าเพื่อนๆจะไม่เกลือเหมือนผมก็แล้วกันนะครับผมนะก็ขอให้เปิดได้ดีกว่าผมก็แล้วกันนะสำหรับอ่ะวันนี้วันสงกรานต์นะครับผมนะแล้วก็ใครที่อ่ะสำหรับคนที่อ่ะไม่ได้อยู่บ้านเนาะไปเที่ยวอะไรนี้นะครับผมนะก็อ่ะขอให้เล่นอย่างระมัดระวังสักหน่อยละกันนะระวังอุบัติเหตุอะไรแบบนี้ด้วยละกันนะครับผมแล้วก็ระวังแดดอะไรแบบนี้ด้วยนะฮะเผื่อมันแดดร้อนอะไรนี้นะครับผมเกินไปเนาะก็เล่นน้ำระมัดระวังด้วยละกันนะฮะอ่ะส่วนใครที่อยู่บ้านนะครับผมเปิดกาชาก็ตามนั้นเนาะขอให้ไม่เกลือขอให้เปิดได้นะครับผมเออใครเกลือผมก็อ่ะกัดฟันทู ทูแบบอดทนไปเรื่อยๆแล้วกันนะเดี๋ยวมันก็สักวันหนึ่งสักวันไหนวันหนึ่งเนาะเดี๋ยวมันก็เปิดได้เองนะครับผมนะโอเคก็ให้กำลังใจประมาณนี้พอแล้วกันนะ <laughs> โอเคก็โอเคไม่ไม่มีอะไรจะพูดแล้วแหละนะฮะก็เดี๋ยวไว้คิดเดี๋ยวไว้แค่นี้แค่นี้แล้วกันนะไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว <laughs> โอเค อ่ะหากเพื่อนชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะฮะก็ต้องขอให้เพื่อนนี่ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะฮะแล้วก็ที่สำคัญต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของก่อนใครสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ